ก็ขอสวัสดีผู้ที่ใฝ่ธรรม ทั้งหลายทุกทุกท่าน ทุกทุกคน ที่ พบกันทางพึ่งบุญทีวี กันเป็นประจำประจำ วันนี้มีหัวข้อว่าเราจะคุยกันถึงเรื่องอะไร หัวข้อวันนี้ก็เป็นเรื่องง่ายๆครับพระพุทธเจ้า สอนอะไร แล้วก็ผมก็คุยไม่มาก คุยกันเพียงน้อยๆแต่ก็คุยกันไปบ่อยๆ นะครับ ทุกวันนี้เนี่ย เราจะสังเกตได้ว่า ศาสนาพุทธ บางคนก็พูดว่าโอ้ยศาสนาพุทธนี่ค่อนข้างที่จะแย่แล้วล่ะ ค่อนข้างที่จะเสื่อมแล้วล่ะ ไอ้วิธีการมุมมองของคนแต่ละคนก็มองกันไปได้ ตัวศาสนา พุทธเอง ไม่ได้เสื่อมอะไรเลย แต่ที่เสื่อมก็เพราะคนที่ปฏิบัติ ศาสนาพุทธ ที่ไม่ตรงไม่ตรงตามที่คำสอนของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าที่พระองค์ได้ไปออกผนวดหรือออกบวชเนี่ย เราก็คงรู้ประวัติกันมาแล้วล่ะว่าทำไมพระพุทธเจ้าทำไมเจ้าชายสิทธัตถะจึงออกบวช ก็เป็นที่รู้กันทั่วไปนะ ว่า พระพุทธเจ้าหรือก่อนหน้านั้นก็คือเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ย เห็น ความทุกข์ เป็นเรื่องยิ่งใหญ่แก้ไม่ได้ไม่ว่าจะวิธีไหนก็ตาม เจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยเห็น ความทุกข์และทรมาน โดยเฉพาะความทุกข์ที่ตัวเองได้รับ ซึ่งมันไม่สามารถที่จะแก้ไข จะปฏิบัติอย่างไรไม่ได้เลย จนในที่สุด เจ้าชายเจ้าชายสิทธัตถะ ก็ ออกไปผนวด ออกบวช เพื่อที่จะศึกษาค้นคว้า เพราะว่า อะไรอะไรก็ไม่สามารถดับทุกข์ได้ เงินทองสิ่งของ ทุกอย่างบนโลก นะ มันเอาอะไรมาดับทุกข์มันดับทุกข์ไม่ได้ดับทุกข์ ได้ประเดี๋ยวประดาวเดี๋ยวมันก็ทุกข์ต่อ ดับทุกข์ได้เดี๋ยวหนึ่งเดี๋ยวหน่อยอะไรเดี๋ยวก็ทุกข์ต่อ นะ แล้ว อันโดยเฉพาะทุกข์กับความทุกข์ในเรื่องของความ เจ็บไข้ได้ป่วยด้วยแล้วเนี่ย ช่างแสนสาหัส ดังที่เจ้าชายสิทธัตถะได้พบได้เห็นที่ประชาชนในแคว้น ของเจ้าชายเนี่ย มีความหิวโหยมีความทุกข์ทรมานเนื่องจากเจ็บไข้ได้ป่วย อดอาหารได้กินบ้างไม่ได้กินบ้าง เนี่ย ความทุกข์เหล่านี้เจ้าชายสิทธัตถะ ทนไม่ไหว นะ ทั้งทั้งที่ตัวเองก็มีทุกข์อยู่เหมือนกัน นะทุกข์ของตัวเองก็มีอยู่เหมือนกันแต่ว่าเห็นประชาชนในแคว้นของเจ้าชายเองเนี่ยทุกข์ เจ้าชายทนไม่ไหว จนต้องหนี นะ ออกจากพระราชวังสละราชสมบัติที่มีทุกสิ่งทุกอย่างครบ เพราะว่าเป็นรัชทายาทไง ยังไงก็จะต้องได้เป็นพระเจ้าแผ่นดินต่ออยู่แล้ว แต่เจ้าชาย ไม่เลือก ไม่เลือกที่จะมีทรัพย์ ไม่เลือกที่จะมีของไว้ เชยชมทุกอย่างเพียบพร้อม เงินทอง ผู้คน ทรัพย์สินสรงคาร บ้านเมืองทุกอย่าง เจ้าชายมีหมดแล้ว แต่ทำไมเจ้าชายสิทธัตถะ ยังไม่สามารถหลุดพ้นในเรื่องของความทุกข์ได้ นี่แหละถ้าจะตอบกันแบบง่ายๆโดยที่ไม่ต้องเรื่องยุ่งยากอะไรเลย พระพุทธเจ้าสอนเรื่องอะไร ก็พระพุทธเจ้าสอนเรื่องการดับ ทุกข์ เป็นคำตอบที่ไม่ยากไม่สับสนไม่งุนงงไม่งงงายอะไรทั้งสิ้น พระพุทธเจ้าสอนเรื่องการดับทุกข์ แต่การสอนเรื่องดับทุกข์ของพระพุทธเจ้านั้น ต้องเป็นการดับทุกข์ที่มี ศีลสมาธิและก็ปัญญา มากำหนดด้วย นะ ใครมีทุกข์ นะ ก็ไม่รู้ว่าจะ ดับทุกข์ยังไง อันนี้ก็ต้อง ไปดูข้อความในรายละเอียดที่เป็นข้อเป็นข้อเป็นข้อไป นะ จะมีอะไรบ้างก็มีไม่ว่าจะเป็นอิทธิบาทสี่ศีลห้าศีลแปดศีลสิบ หรือจะเป็น มรรคมีองค์แปดสติปัฏฐานสี่ ขันธ์ห้าอินทรีย์ห้า สมปัฏฐานสี่สัมโพชฌงค์เจ็ดอะไรเหล่านี้เป็นต้นนั่นเป็นข้อปลีกย่อย นะแต่ว่าถามว่าพระพุทธเจ้าสอนเรื่องอะไร ก็สอนเรื่องการดับทุกข์ เพราะการดับทุกข์เป็นเรื่องสำคัญที่มนุษย์ทุกคนไม่ต้องการ อย่างเวลาเจ็บไข้ได้ป่วย ก็มีทุกข์ เวลาในครอบครัวทะเลาะกันนะผัวกับเมียทะเลาะกัน ก็มีทุกข์ พี่กับน้องทะเลาะกัน ก็มีทุกข์ นะไปทำร้ายใครไปหาเรื่องใคร ไปเบียดเบียนใคร อพอเรื่องตีกลับมา ก็เป็นทุกข์ เพราะฉะนั้นต้องใช้ วิธี ที่พระพุทธเจ้าสอนเอาไว้ว่าการดับทุกข์ เป็นสิ่งที่สำคัญ และต้องประพฤติและก็ปฏิบัติ ดับทุกข์โดยศีลสมาธิและก็ปัญญา สังเกตถ้าเราเห็น ผัวกับเมียทะเลาะกันในครอบครัว ไม่ได้ทุกข์คนเดียวนะ ทุกข์กันทั้งครอบครัว พี่กับน้องทะเลาะกันก็ไม่ได้ทุกข์เฉพาะพี่กับน้องนะ ผ่านทุกข์ไปทั้งครอบครัวเหมือนกัน ไปเที่ยวเบียดเบียนรังแก ค้าของผิดกฎหมายนู่นนี่นั่นทำร้ายซึ่งกันและกัน เดี๋ยวมันก็กี่มีความทุกข์ ยังไงยังไงมันก็หนีความทุกข์ไปไม่พ้นถ้าคนทำสิ่งที่ไม่ถูก ทำของที่ผิดกฎหมาย นะอะไรก็ตามแต่ จะเป็นคอร์รัปชันคอร์รัปชันหรืออะไรก็ตามแต่วันนี้ มันอาจจะไม่มีทุกข์มันอาจจะสบายกับการที่เราทำแต่ความเป็นสัจจะเป็นความจริง เราจะต้อง รู้ และต้องทำความเข้าใจ ว่าการดับทุกข์จริงๆนั้น ไม่ใช่ดับทุกข์เพียงหนึ่งชั่วโมง หนึ่งวันหนึ่งสัปดาห์หนึ่งเดือนหนึ่งปี และจบ ดับทุกข์ก็ดับด้วยศีลสมาธิปัญญา ดับไปแล้วก็ขอให้มันดับไปเลย อย่างยกตัวอย่างว่าเราต้องการที่จะเลิกบุหรี่ เลิกเหล้าเลิกการพนัน เลิกเที่ยวเตร่ เลิกติด ของอบายมุขอะไรก็ตามแต่ มันมีทุกข์สิเพราะว่าจะต้องใช้เงินจะต้องใช้นู่นใช้นี่ใช้เวลาใช้กำลัง ไปเสียมันไร้เหตุผล และมันก็จะมีความทุกข์ตามมาภายหลัง เพราะฉะนั้นเราแก้ด้วยการฝึกหัด ลดละเลิกสิ่งพวกอบายมุขคือศีลห้าเป็นบาท เป็นขั้นต้น นะ นี่แหละ ผมก็พูดกันในเพียงน้อยๆเวลาก็ไม่มาก นะก็ขอฝากกันเอาไว้ ว่า พระพุทธเจ้าสอนเรื่องอะไร ก็เฉพาะในส่วนความคิด และในคำที่ผมอ่านผมศึกษา ผมก็ตอบได้ว่าพระพุทธเจ้าสอนเรื่องการ ดับทุกข์ วันนี้สวัสดีครับ